กราบสวัสดีชาว badbeat channel ทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้ผมจะขอนำเสนออีกหนึ่ง hand ที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ในรายการ Triton Poker ปี สองพันสิบเก้า และเป็นการแข่งขันในรูปแบบของ Short Deck Poker หรือ ซิก plus หกบวก นอกจากนี้ยังเป็นการเล่นกันในระบบ Cash Game ก็คือชิปบนโต๊ะนั้นมีมูลค่าเทียบเท่าเงินจริงนะครับ ส่วน hand นี้น่าสนใจอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลย อ่ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ตาลฉวนที่ถือแจ็คหก offsuit ตัดสินใจ raise ไปที่ สามสิบหก ล้านวอน ซึ่งการ raise ของตาลฉวนเนี่ยทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างเช่นทอมดาวานหรือพี่หวังเนี่ยตัดสินใจหมอบนะครับ และทำให้ action ในตอนนี้ตกมาอยู่ที่รุยเขาซึ่งรอบนี้พี่แกก็ถือ Pocket Queen ครับ และรุยเขาก็ตัดสินใจ call ไปครับผม ทีนี้เรามาลุ้นไพ่ตรง flop กันครับ flop เปิดมาเป็น eight หก เจ็ด rainbow ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตาลฉวนนะติด bottom pair นะครับคู่ หก และในตอนนี้ action ยังอยู่ที่ตาลฉวนนะครับ ตาลฉวนหยิบชิปและตัดสินใจ bet เพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบ ล้านวอน หรือก็คือเขา bet เพิ่มไปประมาณ สอง ใน สาม ของ pot นะครับ ส่วนรุยเขาที่ถือ Pocket Queen นั้นก็ตัดสินใจ call ตามไปนิ่มๆครับ ทีนี้เรามาดูไพ่ตรง turn กันครับว่า turn จะเปิดออกมาเป็นอะไร turn เปิดมาเป็น เก้า ข้าวหลามครับ ซึ่งในจังหวะตรง turn นี้นะครับ ตาลฉวนก็นั่งคิดอยู่พักใหญ่เลยครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยขึ้นมาเป็น straight draw นะครับ เนื่องจากกติกาของ ซิก plus เนี่ย eight สามารถเป็นได้ทั้ง ห้า และ eight นั่นหมายความว่าถ้าหากอีกฝั่งหนึ่งถือ แปด อยู่เนี่ยเขาจะเข้า straight เป็น eight หก เจ็ด แปด เก้า ทันที และหลังจากที่เขานั่งคิดอยู่พักใหญ่ๆ ก็ตัดสินใจเช็คครับ และทางฝั่งของรุยเขาที่ถือ Pocket แหม่มก็ตัดสินใจเช็คเช่นเดียวกันครับ อ่ะสุดท้ายเรามาดู River ครับ เปิดออกมาเป็น สิบ โพดำณจุดจุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าตาลฉวนอยากจะชนะ pot นี้เขา showdown ไม่ได้ครับผม มีแต่ต้อง bluff เท่านั้นนะครับ แล้วดูครับตาลฉวนเนี่ยหยิบชิปของตัวเองมานั่งพินิจพิจารณาเลยนะครับ ว่าเขาจะยัดเข้าไปเท่าไหร่ดี อีกฝั่งหนึ่งถึงจะยอมหมอบ hand นี้ลงไปได้ แล้วดูครับสุดท้ายตาลฉวนตัดสินใจ bet เพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านวอน ซึ่งถือว่าเป็นการ bet ที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ขนาดเท่ากับ pot กองกลางที่มีอยู่เลยครับ แต่สำหรับลุยเขา bet นี้ยังใหญ่ไม่พอครับ รุยเขาตัดสินใจ call ตามไปดูไพ่ของตาลฉวน ซึ่งทางฝั่งของตาลฉวนเนี่ยก็ถึงกับปาไพ่ลงบนโต๊ะเลยนะครับ เพราะเจ้าตัวก็น่าจะรู้ตัวว่าถ้าอีกฝั่ง call มา เขาแพ้แน่นอนสำหรับ hand นี้จึงกลายเป็นรุยเขาที่กิน pot มูลค่าเกือบ ห้าแสน ดอลลาร์ไปได้อย่างสวยงาม เป็นการจับบลัฟที่สุดยอดมากจริงๆครับ hand นี้